KrungsriPlearnเพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องชีวิตคิดให้ง่าย Podcast เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนิ้วกลมสราวุธ เฮงสวัสดิ์และนี่คือเรื่องชีวิตคิดให้ง่าย Podcast Special Episode ความห่วงไม่เคยห่าง ที่ว่ากันด้วยเรื่องสมการความห่วง ความห่วงหลากหลายมุมจากหลากหลายนักคิด เพราะความห่วงใยเป็นเรื่องที่ส่งต่อกันได้ และหัวข้อที่เราจะมาชวนคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือ ห่วงอย่างไรให้เป็นสุข เรื่องแปลกอย่างหนึ่งของคนเราก็คือว่าคนเราเนี่ยมักจะมีความปรารถนาดีต่อคนที่เรารักแล้วก็ห่วงใยนะครับ แต่จะมีคนหนึ่งที่เราละเลยอยู่เป็นประจำเลย ก็คือเรามักจะลืมที่จะห่วงใยตัวเองด้วยนะครับ บางคนเนี่ยทุ่มเทให้กับคนที่ตัวเองรักมากมายเลย แต่ไม่ค่อยสนใจว่าตัวเราเองเนี่ยจะบอบช้ำขนาดไหน พูดง่ายๆก็คือว่าเราเนี่ยห่วงคนอื่นซะจนลืมห่วงตัวเอง ซึ่งอันที่จริงก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าการห่วงตัวเองหรือใส่ใจตัวเองเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งของความสุขในชีวิต ฉะนั้นเนี่ยสมการความห่วงที่ผมคิดว่าจำเป็นไม่น้อยเลยนะครับ ก็คือ ห่วงตัวเองเท่ากับความสุข วันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุยเรื่องนี้กันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการห่วงคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องดี แต่จะดีที่สุดเลย ถ้าเราไม่ลืมห่วงใยตัวเองด้วย พอพูดถึงการห่วงตัวเองเนี่ยก็มีหลายมิติที่ควรคิดถึงนะครับ ผมแบ่งทรัพยากรในชีวิตออกเป็น 3 ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือพลังงาน เวลา แล้วก็เงิน ในการใช้ชีวิตเราเนี่ยจำเป็นจะต้องจัดสัดส่วนของทั้ง 3 สิ่งนี้เนี่ยให้ดี เพราะว่ามันมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ เราไม่สามารถที่จะทุ่มเทพลังงานเวลาหรือเงินให้กับคนอื่นได้มากเกินไปกว่าที่เรามีอยู่ และถ้าเกิดว่าเราให้สิ่งเหล่านี้กับใครคนหนึ่งมากเกินไปเนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะเหลือพลังงานเวลาและเงินให้กับตัวเองน้อยนะครับ เพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยลองหลับตาคิดกันดูก็ได้นะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเรามีพลังงานมากน้อยแค่ไหน เรามีเวลาว่างที่ไม่ต้องทำงานหรือไม่ต้องเดินทาง มากน้อยแค่ไหน และเรามีเงินสำหรับจับจ่ายใช้สอยสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อลองนึกดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัดมากๆเลยนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราไม่ได้มีพลังงานเวลาแล้วก็เงินมากมายอะไรเลย เราพักเรื่องทรัพยากรในชีวิตกันไว้ก่อนนะครับ คราวนี้มาลองดูกันว่า มีมิติไหนบ้างของชีวิตเราที่ต้องการความใส่ใจและดูแล สำหรับผมเนี่ยแบ่งออกเป็นสมอง กาย แล้วก็ใจนะครับ ซึ่งจะว่าไปเนี่ยเป็นวิธีเรียกให้ง่ายๆ ที่จริงแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงสมองเนี่ยก็คือเราต้องการบำรุงความคิดพัฒนาความรู้ของตัวเองอยู่เสมอนะครับ เรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากเลย ยิ่งในโลกที่ทุกสิ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบในทุกวันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราหยุดเติมความรู้เมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อหน้าที่การงานได้เลยทีเดียวนะครับ จึงจำเป็นมากเลยที่เราจะต้องจัดสรรพลังงานเวลารวมถึงเงินด้วยนะครับ มาใช้ในการดูแลสมองของตัวเอง ซึ่งมีตัวเลือกมากมายเลยในโลกปัจจุบันนะครับ ทั้งแบบฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะครับ ตั้งแต่คลิปสาระดีๆนะครับใน YouTube หรือว่าในช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือว่า Podcast ที่ฟังแล้วได้ไอเดียใหม่ๆ หรือจะดูสารคดีใน Netflix นะครับ บางคนอาจจะเลือกซื้อหนังสือมาอ่าน บางคนก็ไปลงเรียนคอร์สออนไลน์ เข้าฟังงานสัมมนา เข้าเวิร์กช็อป สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือกิจกรรมที่จะต้องจัดสรรเวลาให้ สำหรับผมแล้วเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้มันเป็นสิ่งสะท้อนนะครับว่าเราเนี่ยห่วงตัวเอง เรายังรักตัวเองอยู่นะครับ โดยธรรมชาติของสมองเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่ามันได้รับสิ่งใหม่ๆเข้าไปปะทะสังสรรค์บ่อยๆเนี่ยมันก็จะยิ่ง active นะครับ แล้วก็มันจะเชื่อมโยงสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเนี่ยให้เกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาได้เยอะแล้วก็เร็วขึ้นด้วย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี input เข้าไปน้อยนะครับ สมองเนี่ยก็จะยิ่งเหนื่อย ซึ่งก็อาจจะส่งผลกับอารมณ์ของเราด้วยนะครับ อาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อๆอยากๆ รู้สึกขี้เกียจนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยสนุก ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นนะครับ เราจึงควรห่วงตัวเองบ้าง และดูแลสมองตัวเองให้กระชุ่มกระชวยอยู่เสมอ คราวนี้มาพูดถึงกายกันบ้างนะครับ พอเข้าสู่วัยทำงานแล้วเนี่ย คนจำนวนมากเลยครับที่ละเลยการออกกำลังกายไปนะครับ เพราะว่าก็ไปใช้เรี่ยวแรงทุ่มเทให้กับงาน แล้วก็เรื่องต่างๆที่จะต้องรับผิดชอบ เรื่องกายเนี่ยเป็นวิธีห่วงตัวเองที่เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการกิน นอน ออกกำลังกาย ให้มีคุณภาพนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นกินคลีนทุกมื้อก็ได้นะครับ ซึ่งบางคนทำได้นั่นก็คงจะดีมากนะครับ แต่มันคือการตระหนักอยู่เสมอว่าสิ่งที่เรากำลังจะใส่เข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมันมีผลต่อตัวเราเอง ถ้าเราใส่สิ่งที่เป็นพิษเข้าไป อย่างน้ำตาล แป้ง ไขมันเข้าไปมากๆเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลร้ายในระยะยาว แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียตังค่าหมอด้วยนะฮะ หรือว่าถ้าเราต้องปาร์ตี้หนักๆอยู่บ่อยๆเนี่ย ในวัยหนุ่มสาวอาจจะพอไหวนะครับ แต่ว่าพออยู่ในวัยทำงานร่างกายเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย ทำแบบนี้บ่อยๆ ก็อาจจะถือว่าไม่ค่อยห่วงตัวเองเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องที่สำคัญสุดๆเลยในชีวิตเนี่ยก็คือเรื่องการนอน ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยกลับไม่ให้เวลากับมัน มักจะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่านอนเร็วเกินไปเนี่ยก็เสียดายเวลา บางคนจะบอกว่าดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเกิดว่านอนเยอะเกินไป ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพในการพักผ่อนเนี่ยลดลง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการนอนดึกเนี่ยคือการไม่รักร่างกายตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าถ้าเราสามารถแบ่งเวลามาสักสัปดาห์ละ3วัน วันละประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นมากเลย แถมการออกกำลังกายเนี่ยก็ยังเป็นการคลายเครียดด้วยนะครับ ถ้าบางคนไม่มีเวลาวิ่งนะครับ ก็อาจจะลองหาโอกาสเดินให้มากขึ้น เช่นลองเดินขึ้นลงบันไดรถไฟฟ้านะครับ หรือว่าในออฟฟิศก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะลองเดินเข้าซอยของออฟฟิศดูก็ได้ หรือเดินออกไปกินข้าวเที่ยงกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราได้ทำงาน หัวใจก็จะได้เต้นในจังหวะที่ถี่ขึ้นบ้างนะครับ เหล่านี้เนี่ยเป็นการดูแลกายที่ดีนะครับ และนั่นก็เท่ากับเราห่วงตัวเอง เพราะว่ากายเชื่อมโยงกับจิตใจ คราวนี้ก็มาคุยเรื่องใจกันต่อเลยนะครับ เพราะว่านอกจากความคิดแล้วก็ร่างกายแล้วเนี่ย สิ่งที่เรามักจะละเลยไปอยู่มากๆเลยอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือสภาพจิตใจที่เราไม่ค่อยได้สัมผัสกับความรู้สึกที่จริงแท้ของตัวเองสักเท่าไหร่ การดูแลใจเนี่ยอาจจะไม่ต้องการพลังงานแล้วก็เงินมากมายอะไรนักนะครับ แต่มันต้องการเวลามากๆเลย เราจำเป็นจะต้องให้เวลากับตัวเองเพื่อตรวจสอบความรู้สึกในแต่ละวันนะครับ ว่าในวันนั้นในช่วงเวลานั้นเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง เรากำลังเป็นกังวลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า เป็นทุกข์เรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า โกรธใครอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังอิจฉาใคร หรือห่วงเรื่องไหนอยู่หรือเปล่านะครับ ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยจะชัดเจนก็ต่อเมื่อเราเนี่ยอยู่ในสภาวะสงบนิ่ง เปรียบไปเนี่ยก็เหมือนกับน้ำที่ถูกคนนะครับ แล้วก็ถ้าคนอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่เห็นเลยว่าน้ำใสเนี่ยมันเป็นยังไง แต่พอสงบลงแล้วเนี่ยมันก็จะตกตะกอนให้เห็นนะครับว่าในช่วงเวลาที่นิ่งสงบแบบนั้นเนี่ยก็จะเห็นสิ่งต่างๆในใจตัวเองชัดเจนขึ้น ซึ่งพอเราได้มองเห็นความสับสนว้าวุ่นภายในใจแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะลองใช้วิธีการเจริญสติดูด้วยก็ได้นะครับ นั่นก็คือการนั่งสมาธิแบบที่หลายๆคนเรียกนั่นเองนะครับ แต่สำหรับบางคนที่อาจจะรู้สึกว่าแบบนั้นจะดูธรรมะธรรมโมเกินไปนะครับ ก็อาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือมีสมาธิอยู่กับกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับ อาจจะใช้การเดินเงียบๆตามลำพังนะครับ การนั่งอ่านหนังสือ หรือว่าอาจจะนั่งมองธรรมชาติก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้ผลิตผลงานอะไรออกมานะครับ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่จิตใจได้ผ่อนพัก ได้อยู่กับความสงบแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเองที่ดีมากเลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่ห่วงตัวเอง เพราะมันจะช่วยปรับคลื่นสมองให้กลับมาอยู่ในสภาพที่เป็นปกติ ผ่อนคลาย สงบ เรียบ ซึ่งเป็นสภาวะที่รู้สึกดี และเอื้อต่อความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ หลายๆคนพูดตรงกันนะครับว่าความคิดใหม่ๆดีๆเนี่ยมักจะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่ใจสงบ พอเรามองเห็นแล้วนะครับว่าเราต้องการพลังงานและเวลาเนี่ยมาดูแลสมองกายแล้วก็ใจของเรานะครับ ผมมีคำแนะนำง่ายๆนะครับว่าเมื่อรู้แล้วว่าเราอยากจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยอาจจะลองใส่กิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยลงไปในตารางเวลาในชีวิตของเรานะครับ แล้วก็ยืนยันกับตัวเองว่าจะทำกิจกรรมเหล่านั้น เพราะว่า กิจกรรมที่เราเลือกมาเนี่ยถือเป็นกิจกรรมที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น และดีต่อชีวิตของเรา ฉะนั้นเมื่อใส่มันลงไปในตารางแล้วเนี่ยก็ไม่ควรละเลยมัน เพราะถ้าเราไม่ทำกิจกรรมเหล่านี้ มันก็คล้ายๆว่าเราไม่ค่อยห่วงตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยสำหรับคนที่ห่วงตัวเองก็คงจะมีการจัดสรรเรื่องของวินัยทางการเงินนะครับ มีการกำหนดเงินออมที่ชัดเจน วางแผนการเงินในระยะยาว เพราะเราก็จะต้องเผื่อป่วยเผื่อเกษียณไว้ด้วยนะครับ การจัดการเรื่องนี้เนี่ยก็นับเป็นการดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน ความสุขในชีวิตเนี่ยเกิดจากการที่เราตระหนักรู้นะครับว่าเราทำอะไรแล้วเราจะมีความสุข มีคำพูดคำพูดหนึ่งครับ เขาบอกว่าถ้าอยากมีความสุขให้ทำในสิ่งที่ชอบให้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆที่ฟัง Podcast ตอนนี้อยู่เนี่ย ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนกันนะครับ มาห่วงตัวเองบ้าง ด้วยการจัดสรรเวลาเพื่อดูแลสมอง กาย ใจของตัวเรา ผมเชื่อว่าถ้าทำได้เราจะมีความสุขมากขึ้นครับ นี่เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนของสมการความห่วง ห่วง คำสั้นๆที่มีความสำคัญต่อความสุข ความรัก และอนาคต จากรายการเรื่องชีวิตคิดให้ง่าย Podcast Special Episode ความห่วงไม่เคยห่าง ยังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตาม แล้วคุณจะรู้ว่า เรื่องชีวิต ง่ายกว่าที่คิด